ลุ้นไปกินลาวสันโอ้ยหนูนี่กำลังโยบ แต่บอกเป็นหยังแฟนสุดท้ายสันห่อโฮบโอ้ปะเนี่ยสี่ห้าหกคือกันป่า
จักหน่อยยาม
อือ
นอนอยู่สวนกับผู้ลี้ภัย
อื
ครัวก็สิเผา
อกระโพดนั่นนะ
นำบ่มีไปบ่อนไปลิ้นกับผัวเมียลิ้นกัน
อืมไอ้เงินกับไข่เลย
เมียลิ้นบ่มี
เล่นอยู่เหือนได้ เงินไปเงินมาช่องผู้เมีย นี่ยามบุญซื้อ ได้ลิ้นสิได้ บุญไปลิ้นก็ได้แต่โฮบแต่ลูกอีเป็นลิ้นไหว แลนนำลูก